สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับดอกของทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นดอกของต้นนี้ ที่ออกมาแค่ช่อเดียว แต่มีหลายดอกนะครับ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ รอบแรกนะครับ รอบแรกที่ทำดอก ผมก็ทำไว้ 7 ต้น ก็มีการติดดอก 4 ต้นนะครับ มีการติดดอก 4 ต้น แต่ละต้นก็อาจจะติดดอก ไม่เหมือนกัน ส่วนมากนะครับ ส่วนมาก ก็จะติดดอกน้อยนะครับ มีดอกแค่ต้นละช่อ 2 ช่อนะครับ แต่ต้นที่ออกเยอะก็คือต้นโน้นนะครับ ต้นโน้นที่ติดดอกเยอะรอบที่2นะครับ รอบแรก ที่ทำดอกนะครับ ก็มีตุ่มตาดอก มีฟอร์มตาดอกออกมาเยอะเลยนะครับ มันจะออกมาสวยเลย เริ่มที่จะเป็น จะขึ้นตะปูตะปานะครับ มันจะเป็นฟอร์มตาออกมานะครับ แต่แล้วจู่ๆก็มีอาการฝ่อนะครับรอบแรกนี่ฝ่อหมดทุกต้น แต่พอรอบที่2นะครับที่ดอกออกมาเนี่ย ต้นนี้ออกได้1ช่อ แต่มีหลายดอกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตรงนั้นนะครับ มีแค่ช่อเดียว นอกนั้นก็ฝ่อหมด เหมือนเดิมนะครับ แต่ต้นนั้นรอบที่2เนี่ยนะครับออกมาเยอะ ข้างบนเยอะมากนะครับ ตามที่ผมได้ทำคลิปไปเนาะต้นนั้น ดอกจะเยอะมากต้นนั้นนะครับ แต่ต้นนี้ ดอกฝ่อ ปัญหานะครับ ปัญหารอบแรก ที่ฝ่อมันจะฝ่อหมด ช่วงนั้นจะมีอากาศที่หนาวนะครับหนาวนานนะครับช่วงนั้นหนาวแล้วก็เย็นจัดเลย เย็นนานนะครับ แล้วก็มาร้อนช่วง เดือนกุมภานะครับเดือนกุมภาเนาะ จากนั้นมันก็ เริ่มหนาวอีกเมื่อ กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับอากาศก็หนาวอีก ที่ดอกออกไม่ได้ช่วงแรกก็น่าจะเกี่ยวกับสภาพอากาศที่หนาวนานนะครับหนาวนาน แต่ ต้นนี้ ฟอร์มตาดอกออกมาเหมือนกันแต่ทำไมติดดอก แค่ช่อเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ น่าจะเกี่ยวกับ สภาพของต้น ที่อาจจะไม่พร้อมนะครับ อาจจะไม่พร้อม ทั้งที่ใบดีนะครับ ใบดีมากต้นนี้นะครับ ใบจะสวย แต่ดอกออกไม่ได้นะครับ อันนั้นก็อาจจะอยู่กับต้นเนาะ ที่เขาออกมาได้น้อยนะครับ ช่อดอก ทั้งที่เรื่องปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่อง ที่ผมทำให้เนี่ยทำเหมือนกันนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ย ตัวเดียวกัน ทีแรกก็ดีใจนะครับ <laughs> ทีแรกก็ชื่นใจอยู่ที่เห็นฟอร์มตาดอกออกมาเยอะนะครับ แต่แล้ว ก็ยุบเนาะก็ยุบ มันก็เป็นปัญหาของ การทำทุเรียนปีนี้พอสมควรนะครับ ตามที่เข้าไปดูในช่องหลายๆช่องช่อง ของเพื่อนๆนะครับ ส่วนมากก็จะมีการ ที่ว่าดอกฝ่อเหมือนกัน บางสวนก็ พอเป็นดอก ออกมา เป็นหางแย้ดอกบานฝนก็มาตกนะครับฝนมาตกใส่ดอกก็ร่วงแบบนี้ก็มีเยอะแยะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ภาคอีสาน มันก็อาจจะมีปัญหาพอสมควรในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับภาคอีสาน แต่เราก็จะพยายามทำแล้วก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับทุเรียน ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ ตามที่อุปสรรคปัญหาที่เราเจอมานะครับ ที่เราพบที่เราเจอนะครับ อันนี้ครับ ใบก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ใบดีนะครับใบดี ถ้าติดดอกเยอะผมว่าน่าจะไปได้ดีนะครับ สำหรับใบต้นนี้เนาะ นี่ครับ ในเรื่องของใบ มันก็จะเป็นใบแก่นะครับมีใบแก่เนี่ยส่วนตรงนี้มันก็เป็นใบอ่อนที่เข้าสีเขียวนะครับเนี่ยเริ่มแก่นะครับ เนี่ย ถ้ามีดอกช่วงนี้ก็ อาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ มาดูดอกนะครับ ที่แรกผมคิดว่าน่าจะมาแบบ เต็มนะครับ แต่แล้วก็ ฝ่อ อันนี้ครับดอกชุดที่สอง มีช่อเดียวจริงๆแต่มีหลายดอกนะครับมีประมาณ1 2 3 4 5 6ประมาณ8ดอกนะครับ8ดอกในช่อเดียว ลักษณะของขั้ว นี่ครับ ขั้วดอกเนาะ มันอาจจะไม่โตนะครับ ขั้วดอกก็เป็นเรียวๆ เป็นไม่อ้วนนะครับ ที่ออกมา กิ่งก็ประมาณนิ้วนะครับ นิ้วกว่าๆเนาะ อันนี้ครับดูฟอร์มตาดอกที่เขาออกมารอบก่อน ที่ออกมาพร้อมกันกับรอบนี้แหละนะครับ มันจะแห้งนะครับ มันจะแห้งไปเลย เนี่ยออกมาเยอะนะครับ ดูข้างบน ข้างบนเป็นฟอร์มตาดอกทั้งนั้นนะครับ มันจะออกเยอะมากเนี่ยกิ่งข้างบนก็มีนะครับ ส่วนกิ่งนี้ เหมือนกันนะครับเนี่ยที่ผมแจะออกเนาะผมมาแจะดู เนี่ยมันแห้งนะครับ มันแห้งเป็นฟอร์มตาดอกที่มันแห้งเนาะเนี่ย นี่ครับ ดูเหมือนจะออกมาสวยนะครับ แต่ก็ฟอ นี่ครับ เนี่ยนี่จะฟอร์มตาดอกทั้งนั้นนะครับ ที่ออกมาเนี่ย เขาก็แห้งนะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ กิ่งนี้ที่ออกตามเนี่ยครับ เนี่ย เป็นฟอร์มออกมาดีเลย กิ่งนี้ก็ใหญ่นะครับ น่าจะประมาณ2 นิ้วนะครับเนี่ย2 นิ้วกว่าๆเนาะโคนกิ่ง ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ2 นิ้วนะครับ เนี่ยแขวนลูกได้สบายนะครับ แต่ก็ฟอเนาะ ดูต้นนะครับ ดูต้นอันนี้ก็มะเขือ เดี๋ยวค่อยถอนไปปลูกที่อื่นนะครับ มะเขือหรือมะเขือพวงผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นมะเขือพวงนะครับ ต้นก็มีความสมบูรณ์ดีนะครับเนี่ยผมว่าสมบูรณ์เลยเนี่ยนะครับ ต้นใหญ่นะครับปีนี้ 4 ปีนะครับ4 ปีกว่าต้นนี้ ต้นใหญ่นะครับ ใหญ่สมบูรณ์เลย เนี่ย ดูลำต้น ดูกิ่ง นะครับ แต่ดอกฝ่อเนี่ยนะครับ ฟอร์มตาดอก มันก็อาจจะเป็นที่ต้นนะครับ ที่ต้นเขา อาจจะไม่พร้อมเนาะ ทั้งที่เราทำเหมือนกันนะครับ ต้นอาจจะไม่พร้อม เดี๋ยวปีหน้านะครับก็คือ ปี69เนาะ เราก็จะทำใบ มาเหมือนเดิมนะครับ ทำใบมาแบบนี้แหละ ถึงเวลาทำดอกแล้วก็ เราก็มีวิธีการทำนะครับปีหน้าผมว่าจะทำแบบใหม่นะครับอาจจะไม่กักโศกนะครับปีหน้าปีนี้ผมกักโศก มันดูเหมือนจะยากนะครับ ที่ภาคอีสาน การกักโศก ปีหน้าก็จะลองทำใบให้มันเยอะๆเลยนะครับ แล้วมาลุ้นดอกกันนะครับ ลุ้นดอกกันเอา ต้นโน้นก็เป็นความหวังนะครับ ต้นนั้นดอกเยอะมาก แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ดอกเริ่มเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้วก็เป็นหัวกำไลนะครับ ส่วนต้นนี้ก็มีช่อเดียว ก็ต้องลุ้นกันไป แต่ผมคิดว่าโอกาสรอดน่าจะยากนะครับ <laughs> ยากอยู่ เพราะว่าเขามีช่อเดียวเนาะ ดอกไม่พอต้น ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ